อ่ะสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle มื้อนี้เนาะเฮาก็สิไปพาทุกคนไปจีบสาวลาวว่าเฮาสิจีบสาวลาวเนี่ยได้ติด แล้วก็มื้อนี้เฮาก็สิไปถ่ายรูปให้น้องๆนักเรียน ถ่ายรูปแล้วเฮาก็สิลองจีบเบิ่งสิติดบ่เนาะคารมสิได้เนาะสิพาทุกคนแหละไปจีบ ถ้าว่าจีบติดก็ก็ดีเนาะ <laughs> ถ้าบ่ติดก็บ่เป็นหยังอยากให้ทุกคนที่คอมเมนต์คารมของข้าพเจ้าสิผ่านบ่คือสิบ่ผ่านเนาะพี่น้อง คารมบ่เก่งเนาะถ้าว่าคารมดีนี่ยังว่าใครเนาะจั่งใดก็ฝากทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้สามารถคอมเมนต์อยู่รูปคลิปนี้ได้เลยเนาะว่าสิผ่านหรือบ่ผ่าน เป็นแนวใดก็อยากให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านเนาะอ่าคอมเมนต์สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่องของ Lifestyle ของเราโอเค ไปกันเลยพี่น้อง สบายดีสบายดีสองคนเลยวะไปสายสบายดี นี่เนาะคือน้องนักเรียนที่เราจะอ่าไปถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวเราตามน้องๆไปเลยเนาะเพราะว่าเดินทางไปก่อนแล้วเนาะสี่คนเนาะอันนี้คือน้องๆที่กำลังเลิกโรงเรียนเนาะประมาณเวลาสี่นาฬิกาเนาะหรือว่าสี่โมงนั่นเองนะทุกคนแดดอ่อนๆพี่น้องแดดอ่อนๆเดี๋ยวเราตามกันไปเลยเนาะที่วัดบ้านหนองลำจันนั่นเองเนาะทุกคนสบายดีเนาะตอนนี้เราฮอดวัดหนองลำจันแล้วเนาะที่เราเห็นอยู่นี่คืออ่าวัดหนองลำจันแล้วก็อยู่ทางด้านนู้นเป็นหอไตรปิฎกเนาะแล้วก็นี่คือพระธาตุอ่าของหลวงปู่เนาะซึ่งศักดิ์สิทธิ์หลายเนาะก็มีหลายคนอ่าประชาชนลาวเนาะหลายหมู่บ้านหลายคนเลยที่มากราบไหว้อยู่ที่นี่เนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีพระธาตุพระใหญ่เนาะซึ่งเป็นอ่าโครงการของสมเด็จพระเทพเนาะเพิ่นมาก่อสร้างให้กับวัดบ้านหนองลำจันเนาะก่อนอื่นเราก็สิมาหาสาวๆกันเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเรียนห้องเดียวกันหมดวะห้องเดียวกันหมดวะเออใช่อันมีแบบคู่หักนะผู้หนึ่งอะผู้ใดผู้ใดกับผู้ใด
กูฮักเด้อ
คู่หักใช่ใช่ฮะไปคนสวย
กันช่วยได้
คนสวยไปไปยางยางเฮ้ยพี่มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมากับน้องๆสวัสดีฮะ
เออนี่อันนี้อันนี้คนงามที่สุด
งามที่สุด
เออ งามงามงามกว่าหมู่
อันนั้นขยำ
เออเชี่ยวให้พร้อมนี่นี่เอาทั้งแม่
ไปไหม
เอาไหม
ไปไหม
ไม่เอาเลยนะ
ฮะ
บ่บอก
ผู้ใดผู้ใด
บอกว่าสัก
เออ ได้คนงาม เมื่อนี้เป็นพิธีกรให้อ้ายเด้อ
เป็นก็ได้
เป็นอะไรก็ได้เนาะอ่ะทางหลังนี่คือ น้องหยังน้องหยัง
หงทิพย์
อ่าน้องทิพย์เนาะหงทิพย์ เขาไปถ่ายอยู่อันอยู่ภูก่อนเนาะ
อยู่หอไต
อยู่บนพระธาตุพระธาตุก่อนมันมันยังฮ้อนอยู่เนี่ย
ฮ้อนฮ้อนเขาว่าฮ้อน
เอ่อฮ้อนเนาะนี่แหละ <laughs> ฮ้อนไว้ <laughs> ฮ้อนไหนจะขี่รถเข้ามา ไปไปผ่าใหญ่เลย น่ะ <laughs> เป็นน้ำสิงศักดิ์สิทธิ์บ่เรื่องอะไร คือเลิกไวแท้คิดว่า คิดว่าเลิกอันสี่โมงสุดหรอก
จากนำอาจารย์
เออเลิกเลยก็มาเลย
เราสอนขอเดียวมัน
เออ หอนเนาะ เรียนหยัง น้องถีบสูงเท่าใดน้องถีบ
ร้อยหกสิบห้า กับน้องเนี่ย
ป้าสูงสำอายเลยนะเนี่ย อายเล็กหน่อยนึง <laughs> โอ้หอตีนหอตีน เนาะ ตามหมู่ก่อน ทำไมเนี่ยสาวน้อยบ่หอตีนวะกล่องเลยบ่ยานกล่อง ยานกล่องคนงามยานกล่อง
คนงามตันยัน
ยันกล้องเดี๋ยว
นะใช้ปีหน้าด้วยอยาก บ้านดงเมืองมันวะดงเมืองมันวะ
มันแสน
ฮะ
มันแสน
ผู้ใดบ้านแสน โอ้เจ้าอยู่บ้านแสนนะ
โดย
แสนสงัดวะ ไปไปผู้ไปฝ่ายใหญ่ผู้ไปจริงอ่ะ
โอ้ย
มารถมานำกันมาต้องญาติอ้าย
สาว อันนี้แหละสาว
เออ
คบมาสองปีเลย
หายผู้ใดกับผู้ใด
สองปีเป็นคนนี้
เจ้ากับเรานะ
แม่
<laughs> ยังอายกล้องอยู่ยังบ่เรื่องอายเดี๋ยวผมเป็นยัง เนาะนี่คือน้องๆนักเรียน อ่ามตดงเมืองเนาะอ่าแนะนำแนะนำเด้อแนะนำเด้อ
ชื่อแน่นอน สวัสดีน้องชื่อ <laughs> น้องชื่อหงทิพย์
<laughs> เนาะทุกคนก็สิเบิ่งช่องข้าพเจ้าก็จะฮู้เนาะนางเอกเนาะประจำช่อง <laughs> เคยแสดงหนังเนาะ
เป็นนางเอกได้แต่นี้เจ้ากันแล้ว
เออ <laughs> อ่ะไป ผู้สาวน้อยผู้สาวน้อย เซลฟี่วะ
ยังว่าอู้ยสาว
เนาะนี่คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ข้ามเซเนาะเป็นเซเก่าตะกี้เนาะทุกคน
ขับยัง
เอ่อที่เห็นนี่คือหอไตเนาะ หอไตซึ่งมีคัมภีร์หลายอยู่นี่เนาะ ข้ามเซ <laughs> เออ
เซไปทำเบา
เพราะบรรยากาศดีแฮงเนาะอากาศเย็นๆสาวน้อยก็น่าฮักน่าฮัก <laughs> น่าใสปิง
ใส่ไหลซิว
น่าใสไหลสิว
บำรุงมาทุกอย่าง
ซูมได้ปะซูมได้ปะโอ้ไหลสิวเลย <laughs> ไปเดี๋ยวอ้ายถ่ายให้ เดี๋ยวอ้ายถ่ายให้มาเผาถ่ายเองก็ได้ ใช้ผู้หนึ่งใช้ผู้ใดกับผู้ใดคบกันนะเจ้าเด้ตบไฟแน่เลยโสด
เฮานะนี่ตัวนี้
วะ <laughs> เรียกว่าโสดแม่นวะในนี่มีใครในโสดนี่ฮะฮะโสดหมดมั่นใจว่าว่าโสดหมดอ่าอีสัง <laughs> ย่านไปนี่นี่ยืนนี่ไปยังไกลแท้เออนี่นี่ยืนนี่นี่เอาปิดหน้าอย่าบ้างหมู <laughs> อยากให้เออน้องคุณอะน้องจะไปอยู่ทางหลังเลยให้ผู้ผู้มากลางเออเราเราเราโตโตบสูงกันนะโอเคให้เจ้าโอเค
ได้ได้ได้
ไว้ได้
ถ่ายนั่งแบบมาเด้อโอเคหนึ่งสองอืมเอองาม
หญิงเป็นหญิง
หญิงเป็นหญิง
ฉันนี่เป็นหญิงฉันหญิงเป็น
โอเคเอองามลองเออเออนี่มันสดใสงามเนาะลอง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 มาหน่อยเด้อมันยืนอยู่ใกล้กับอันนี้นี่นะเสิร์งเสิร์งกันจ้า
เอาดี
ดี
สบายดีอ่าจะจะซื้อยังจะซื้อยังเอ้า
สบายดีใครซื้อข้าวเด้อสิ
ผู้นี้เด้
เฮียนอยู่ของมสี่เด้อเฮียนอยู่มาตัดเมืองเด้อ
ผู้ซื้อข้าวนี่มีผู้บ่าวแล้วบ่
ยังบ่มีได้ยังโสดอยู่
นุ่มมีผู้บ่าวแล้วบ่นุ่น
ยังเด้อยังโสดเด้
ลองลองลองปิดหลังมาให้อายดู
นะพี่
ย่าโอเคโอเคโอเคหนึ่งสอง
ไป
ไปค่ะ
งาม
สรุปแล้วใจนั่นไปเจ
เมื่อไรนี่เต็มเฟซ
ไปจับ
จะจะซื้อยัง
ไปดีให้ซื้อนางเอมันดงเมืองเฮียนมสี
จะมีผู้บ่าวแล้ว
เขายังบ่มีเขายังโสด
อะไรได้แล้วเขาจะเข้าเลยนะ
ยังโสดวะโสดแท้วะ
แผลแล้ว
อุ้ยหนาใส่เลยซิวมึง
น่าจะเลยคิว
เอาสิอายยังเข้าไหมเนาะหงเนาะอ่านนางลอย
เขาซองเลยเขา
หนา
เขาเด้
ผู้สาวเขาหนาใส่เลยซิวนี่
หน้าใหญ่
โอ้ยเอียง
ถ่ายเฮาพี่นะเขาบ่ถ่าย
อ่ะนี่
ถ่ายแล้วก็
อ่า งามเนาะไป
ไปแม่
เอ้ยเออโอเค
ไปในตังอยู่
อ่าไม่กล้องถือกล้องถ่าย
ไม่ครับ
เดี๋ยวยังเก๊กเลยเดี๋ยวถ่ายให้เงี้ยหนึ่งสองอืมโพสท่าใหม่ท่าใหม่บ่ตกอายสิอายยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวานยิ้มหวานโอเคหนึ่งสองเฮ้ยนะหักถ่ายถ่ายไหมสองคนเอาไปใส่อะไร
ยังนมผู้สาว
ไปไป
เนาะผู้สาวน้อยยะผ้ามือหนึ่งเข่า <laughs> เฮาตามต่อไปเฮาอย่างทำหลังนี่แหละเฮาได้แต่อย่างทำหลัง
ก่อนบ่ได้
<laughs> อย่างก่อนบ่ได้ได้อย่างทำหลังอ่า
ก่อนก่อนบ่ได้
ใครเฮียนเก่งกับหมูนี่นี่อ้อยวะบ่เออได้เกรดเท่าไหร่เป็นเกรดอยู่บ่เกรด A บ่เก้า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 วะ
บอก
<laughs> อืมเห็นได้เนาะสิเห็นหน้าเลยเนาะคันยางตำหลังนี่ก็บ่เห็นหน้า
ก่อนแล้วจ้ะ
<laughs>
อันนั้นเดี๋ยวเขา เคยพูด ไปไหนมาก่อนจะไป
อ้อยยกสองคนเดียวขึ้นอ้อย เจ้าบ่ขึ้นวะ <laughs>
ปั่นประมาณ
หมูเผาเมื่อเลยเนาะ
พ่อเมื่อแล้ว เราเรื่องประสบการณ์มาได้หาปี
<laughs> เดี๋ยวมีเอื้อยมีน้องมีวะหนึ่งเข่า
อืม
หึ
สองสาวกา
<laughs>
สองสาวกา
เดือนได้เซ็ง
เดี๋ยวนะ
เดิน
เดือนหน้าวะเกียมพร้อมเลยวะ
เนี่ย
ไม่เตรียมจะดีเลย
แต่จะพอ
<laughs> ความพูดในสมองเลยพะบ่เกียมก็ได้
แมน
ที่แต่โทรศัพท์ในสมอง
มีแต่ไปเซ็งเลยวะ
สมองเตรียมพร้อมแล้ว
โอเคบ่ได้เมื่ออันนี้ยังสิถ่ายต่ออยู่เลยเออถ่ายอยู่ในห้องใต้นี่หนังในห้องใต้นี่
เอ้ยเบอร์เลย
เอ้าสิเมื่อไหร่วะ
นายก็มึง
เดี๋ยวเราจากเมื่อถ่ายจากสอดจากใด
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เลย
มันยังเมื่อมันหาย
เอาบัตร
ไม่เลยรอสุดท้ายหลักว่าเอามือ
บัตรสิไปถ่ายอยู่ครัวแล้วสับบ่ถ่ายวะหึ
ไม่ไม่ไม่กันเลย
อ้ามือใหม่ <laughs> เอ่อผู้ใดในภาพเนี่ยฮะ
อ้าวอะไร
เจ้านะ
เปล่า
โอ้ยคดีเดียวถ่ายคดีเดียวแล้วกับเมื่อกับเมื่อ
เอา เด้เขายังถ่ายอยู่
เดี๋ยวก็จะถ่ายโอ้ยถ่ายไปใส่
ไม่ใช่เหรอ
เขาอยู่ในรถค่ะ
อืมยันแฟนเมื่อป้าเอกเจ้า <laughs> เรือจะไปถ่ายนาวัดหรือบ่หรือว่าสิดังถ่ายในก่อนจะสอด
อันนี้ก่อน
เมื่อก่อนไอ้ไอ้หนู
เออโอเค เออจะมาถ่ายทำกันไว้
ก็จะบอกว่าเนาะ
เป็นอย่าง
ทำไมพวกเธอใจหยานี้
ก็เจ้า
แน่นเมื่อแล้ว
จะเมื่อแล้ววะ
เมื่อแล้ว
โอ้ยคือมาตกใจขนาดแต่ละคน <laughs> ย่านมาในเมื่อแล้วเดี๋ยวไอ้มาส่งก็ได้ปะ
เขากับเอื้อยไม่มีบริภาคเขา
เออเดี๋ยวไอ้มาส่งก็ได้ปะ
เอ้ยกี่เมื่อ
เอามือกับมันทำกัน
อืมแม่ก็มานำกัน
มันกันให้เรามา
ไปเมื่อ
เออไอ้มาส่งก็ได้ไอ้มาส่งก็ได้
ส่งโอ้เราเคยไปดอกไปกับเมือง
บ่บ่ได้ย่านแหม่เขาเนี่ย
ย่านยัง
ไป
ใครหาย
เป็นขอให้
โอ้ยหายยังมาสิไปอันนี้เฉย
เอ็มมานะ
เมื่อกับเมื่อ
เอาชูกระถ่ายรูปก่อนจังเมื่อถ่ายก่อนใครอ่ะ
อ๋อถ่ายก่อน ถ่ายก่อนจากสอด
มาเนาะ
เออ
เมื่อเขาเมื่อปุ๊บ
ไอ้เอ้ยไอ้มาส่งก็ได้
บอเออ
ไอ้มาส่งก็ได้ ใกล้ๆหนึ่ง
เออเมื่อก่อนเด้อ
เออ
อันนี้ได้ว่ากันได้เมื่อก่อนเด้อ
โอเค
ก่อนเมื่อปลาพูด
เออเอเอมากับไพ่มากับพวกนี้นะ
มาครับเรื่องข้าว
ยิ้มงามยิ้มงามหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ผู้ใดงามเรื่องเอาเด้อทุกคน <laughs> สามคนเดี๋ยวผู้ใดงามโอเคหนึ่งสอง โอเคไป เอนี่เฮียนมสี่เนาะ
เรียกว่าสี
โสด
โสดได้มาน้องมือ
นายเฮียนเก่งอ่ะนายเฮียนเก่งวะ
เฮียลาหมู
เออ
ที่สุดท้าย ได้มาถอนมีสิบหกคนได้ที่สิบเจ็ด
<laughs>
ไอ้ยี่สิบหกคนเลย
น้องร้อยได้น้องร้อยได้
เฮานะ
เออ
สี่สิบหกนะ
เออที่หนึ่ง <laughs> น้องผู้กล้าได้ซื้อยัง
ซื้อนุ่น
นุ่นวะ
นุ่นนุ่ม
นุ่มเออนุ่นมังงิ้วเหรอวะนุ่นในมังงิ้วฮะ เออเขาเอิ้นนุ่น <laughs> เอาอันเขาเอิ้นอิหยัง ในมังงิ้วฮะน่ะน่วง
ตัวดวง
บ่แม่น
ตัวนอน
อันเป็นขาวๆขยันมอนฮะนะงิ้วเออ
นิ้ว
<laughs> นุ่นกับงิ้ว เออไปเฮายางไปถ่ายอยู่พุ่นต่อ เออ ทุกคนเห็นสาวงามใจเต้นวะทุกคนอ่ะให้เราลินโทรศัพท์แล้วนะเรามีธุระ <laughs> สัมภาษณ์นอกก็ได้อ่ะ อืม มาตามติดชีวิตนอกโดยตรงเลยเนี่ย <laughs> โอ้
ยันก็
เกือบเกือบ แนะนำบัตรให้ ก็เจ้าเบิ่งดูบัตรยังไงเจ้าเจ้าแนะนำเด้อ
น้ำอ้อย เอาไปจากเลย
สิบัตรยัง
วัดบ้านน้องน้ำใจ คือวัดนะบ่ได้แม่นแบบนั้น
นะ
บ่จักวัดยังอะสิ
บัตรยัง บัตรนี้มีแต่คนงามเข้ามา <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่อ้อย
ให้เราได้นะ
บัตรนี้มีแต่ผู้งามมา เออ เออ ข้างล่างนี่คือหยัง <laughs> เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ เอาไปถ่ายถ่ายยืนถ่ายอยู่นี่ก็ได้มันจะเห็นงามเลย อืม
นางเอเคยจะมาอยู่คนเดียว
ถ่ายภาษาหน่อยว่า <laughs> อ่ะ
ก่อน
นะ สบายดีเนาะซื้อนุ่นเรียนอยู่มต้นดงเมืองอายุสิบหกปี
ถามแหน่
โสดเด้อ
อยู่ๆข้อยสิถามแต่ละเดือนนี่เจ้าเรียนได้ที่หยังเนาะ
ที่หาเนาะ
ที่ห้าอืมเออเก่งอยู่เก่งอยู่ เจ้ามักเรียนวิชาหยังที่สุด
วิชาวิชาหยังวะ
อ่าตอบพอได้ไหม
อีสานอีสานหยังวะ อีสานหยังเอ่ย
จะมักเรียนบ่แบบว่าพละศึกษานี่นะ
ภาษาลาว ภาษาลาวเนาะ
ภาษาลาวอืม
เพิ่นน่ะภาษาลาว
นี่ก็คือคนงามประจำบ้านดงเมืองเนาะ
เอามายืนนี่นี่เออ
น้องลมผู้บ่าว <laughs> ป้าอายเลยบ่ป้าอายอยู่ผู้เดียว
ถ้าโสดนะมันลมไผ
<laughs> ไปถ่ายใส่ต่อปะ ถ่ายใส่ต่อปะ
เอ๊ะมาหน่อย
ถ่ายอยู่
ไม่ใช่มัน
หัว
ถ่ายใส่ต่อปะ ถ่ายใส่
อยู่ดงลิง
พอแล้วนะอยู่นี่
แพงเนาะ
จะได้มุมใดเอกของหอตาย
ลิง
หึ
อยู่นะถ่าย
<laughs> ไปถ่ายยังอยู่ท่า <laughs> อ๋อพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนาะอยู่เนี่ยเนาะ บรรยากาศดีเลยเนาะ บรรยากาศยามค่ำเลย ผู้สาวก็งาม
งามกว่าหมูได้นะ
<laughs> สำเนียงคือต่างกันเนาะเสียงสุชาวนะเบิ่งเด้อเสียงบันดงไปฟังเด้อเออบันดงว่าให้ฟังเด้อบันดง
คนละบ้านเด้
มันต้องว่าหมวนนะมันต้อง
อ๋อ
โดยเฉพาะว่ากับ
<laughs> เสียงมันเก็ตเด้
เบิ่งแอปเด้อ
ผู้บ่าวนี่สุดยอด
เสียงมันเก็ตเด้
บ่ตังก็ได้
ยังล้มยังล้มอยู่วะฮะ
ลม
อ่า
จะไปแล้ว
โอเคอ่ะลมน้ำถ่ายน้ำ
ถ่ายถ่ายถ่าย
<laughs> โอเคเอองาม
ที่ไหนอ่ะ
อืม
ไหนอ่ะ
เอาถ่าย
คือหนาหมู่เฮานี่เนาะอาสิแนะนำคือหนาใส่ลายซิวเนาะ
ป้าจะสักไหลจะเพียงมันไม่เจอ
หมู่โสด
ไล่ซิว
ไม่แต่นอน
หมู่โสดหมู่โสด
เบิ่งเบิ่งไล่ซิวเลยวะ
เต็มเลย
เจ้าอะไรอ่ะ
เขาลงแผนเจ้า
อีเอได้ว่าเขาได้นี่เอได้นี่อยู่
เขาลงแผน
เอ๊ะ
แม่น
ได้ว่า
เขาลงแผนร้อยคือบ่มีแฟนมาลง
นวัดมาอีดานะ
เฮาอะน่ะเฮา
เขาก็บ่ได้มีได้
เฮาบ่มีหั้นนะ
อ๋อ
นี่แหละ
แม่นเนาะ
บ่มีไผกล้าจีบเฮา
โอ้ยอ้อยยาวคือ
แท้ใช่ปะ บ่แม่นเห็นแชร์โพสต์อีหยังอยู่ตลอด
เอออ่ะสาวแล้ว
เนาะอัน
เออ
สาวแล้วค่ะสาวแล้ว
หวันแรง
เออบางมื้ออกหักบางมื้อก็คือว่าโสดบางมื้อก็มีแฟนอ่างง
จะเป็นคนนั้นนี่
เออน้องอ่อนบ่ได้มี
<laughs> อาจจะเป็นไบโพล่าอะไรเนี่ย
เขาเขาว่าตัวหาบาปเด้อ
เออ
มือขดตัวกูเลย
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เข้าวัดนะ
ห่อนออกห่อน
มาเฮาสิเฮาสิถามหมู่เฮาเด้อ
<laughs> เออถามไหม
มื้อนี้จะตัวมาจากคนเลย
ออกห่อนเลย
โอ้ยหนักมาถวน
<laughs>
ผ่านไปส่งเด
นับบ่ถ้วนนี่บ่มีหรือว่ามี
มีมี
มี <laughs> หลายใจเนาะเจ้านี่เนาะหลายใจ หลายใจแต่หักจริงมาเลยนะ
เจ้าสู้แต่คู่ว่าไผสำคัญ
อ๋อ โอเคเนาะ ข้างล่างนี่คือวัยรุ่นเนาะที่ ที่มา จะโมงแล้วนะ
สี่โมงหาโมงหนึ่ง
เออ โอ้ยพอดีอะนะ โอเค เดี๋ยวเราสิ
ลองดู
ตามไปเนาะเพราะว่าน้องๆเขาโสดแน่บ่โสดแน่เนาะเราก็ <laughs> บ่สามารถที่จะเอ่อใส่คารมหลายได้เนาะเดี๋ยวแฟนเขาโทรมาเขาหลัดตีเขาบ่ได้เลย
เขาจะมาได้
<laughs> เขาหลัดตีนี่ตายแหละ เห็นบอกมีคนตายมือสามมือก่อนนะสี่มือก่อนนะ
จะตายจะตาย
เอออันนี้เป็นป่าเนาะป่าอยู่อัน
ป่าอเมซอน
ป่าอเมซอน <laughs> อเมซอน
เราจะพาไปกินข้าวเปล่า
แล้วก็มีแม่น้ำแม่น้ำเนาะแล้วก็มีขัวสะพาน เดี๋ยวสิหามุมคักๆถ่ายให้น้องๆเนาะทางล่างเนี่ย hot hot girl เนาะอ่ะยังบ่อยากย่างก่อนว่าได้ <laughs> ล่มได้ล่มล่มค่อยๆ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 แฟนวะแฟนวะไปน้องที่เห็นนี่คือป่าดงเมืองพี่น้องบัดป่าดงเมืองประกอบด้วยสาวน้อยงามๆเลยเห็ดให้ป่านี่เขียวสะสม <laughs> ป่าเขียวหมดเลยทุกคนเขียวหมดเลยเนาะเอออ่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายอยู่นี่ก็ได้
มาพี่
ตื่น
นั่งหันละนั่งหันละนั่งหันละ
วันนี้มากินข้าวกันละมานอนเลย
นอนเลยอ่ะ
ดีใจเลย
มา
ลองแนบอีกด้วยน้องแนบผู้บ่าวอีกด้วยโอเค เออ มันจะคือทะเลทรายเลยนะพี่น้อง ทะเลทรายซาฮารา
อาชูค่ะ
บ่เขานำกันวะเขาพร้อมเลย
เอาขาววงกันเลย
เออเขาจะถ่ายบ่เออลงมาถ่ายนำกันก็ได้
ผู้สาวผู้สาว ready ready จริง
สื่อเลดี้บ่หรือเป็นภาษาอังกฤษ หมู่วะหมู่วะ
ผู้สาว
เออไปเรื่องไปเป็นโมเดลได้ <laughs> เป็นนายแบบได้เหรอ
แค่แต่หญิงเลย
ผู้สาว
ผู้สาว
เสื้อแดงเสื้อแดง
เสื้อแดง น้องเสื้อแดง
สาวเสื้อแดง
สาวเสื้อแดง
แดง
ขี้คุยเลยสาวเสื้อแดง
เห็นอะไรแกะงูนี่ไป
สาวเสื้อแดง หมู่เอิ้นลงมาถ่ายรูป
เล็กห้องผู้สาวเนี่ยเล็ก
เอาเอาเอาแอบเอาเข้าเหมือนเขาเข้าเหมือน
เข้าบ่กล้าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเราแนมมาแล้วเด้ <laughs> เฮ้ยเสื้อแดง
เขาคือจิบค่าอะไร
เข้าบ่ได้ยินดอกมาไปไปมุมใหม่เด้อ
ฮะอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
คือแต่งนี่เปิดมืดมือว่ามีใครโทรมาว่ามีใครแชทมาสบาย
ยิงยัง
สบายเล่นเกมพ่อ
เล่นเกมวะ <laughs> แม่วะ <laughs> แม่โทรไปหนึ่งเขาวะ
ด่าหมูให้หมูเล่า
<laughs>
ซูมดู
มาพี่แป๊บเดียว
สิไปไส <laughs>
เจอคนดังในป่าอเมซอน
เจอคนดังในป่าอเมซอน ตอนนี้เจอสาวขวัญอีกคน
นี่ใครแน่บ่อายแล้ววันนี้เขาจะมาหลายแล้ว
<laughs>
ไปเป็นแกง
นี่
ไหนวะ
นักเลง
อ้าวบริรับสายจังนะ
เน็ตหมดมันเน็ตหมด
เขียนนี่มัน
เน็ตมึงฮะ
ไปเติมซะลูกแม่สาเอ้ย
เน็ตแพงบ่
ฮะ
เน็ตแพงบ่
บ่แพงสิพัน
บ่แพง <laughs> ต้องการต้องการคนนั้นซื้อค่าเน็ตให้บ่ซื้อบัตรให้บ่
เสียงดังนะฮะได้ ฮะได้ทำ พอเขาห้องแล้วแล้วเปลี่ยนเสียงปั๊บเลย
ขาย
ข้างหลัง
ก็จะลงมาแล้ววะ
บอด
หึ
ก็ให้เขาอย่างลงมา
อืม
อยู่กับนักเลง
อ้าวอะไร
อะไรฮะ
อืมโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิมาเจอคนดังเนาะผู้หนึ่งขวัญเด้อเนาะสาวขวัญอันขวัญเขาไปกวดเบิ่งคอมเมนต์อยู่วะเออ
แต่ว่ามันเขา YouTube ขอได้ค่ะผมมี YouTube เขาก็เลยขอได้เบิร์
<laughs> อ้าวเขาไปกวดใน YouTube นะ
อุ้ยจะชีบินบ้า
แฟนจะบ่
อืม
<laughs> ห่าวเลย
นุ่ม
อ่ะเดี๋ยว
ถ่าย
เอาข่าววิดีโอก็ได้
ถ่ายเอง
เอาข่าววิดีโอก็ได้ห่าวเนาะ
ถ่ายเอง
ขึ้นหน้าหักเลยสุดยอดเลยวะแท้หน้าหักเลยนะ
มาแล้วเราบอกกินข้าวมาได้แล้ว
<laughs> มาได้ไหม
มาพี่
มาพี่
มา
มาพี่
มาถ่ายน้ำนองเลย
มาแรกที่จ่ายขาเบี้ยไป
เพื่อนไกลกันวะเพื่อนไกลกันวะ
บอกเราอยู่บันดง
เอาคู่จักเรา
โอ้และหมูเออหมู
ก็คือเก่า
จ้ะ
ฮะมามาถ่ายรูปน้ำนองเลย
มาพี่
ไหนกระยานกล้อง
ถ่ายให้แน่หัวแตกเลยหนุ่มเอ้ย
โอเค มามาถ่ายน้ำนองเลยนะดังเลยดังเลย <laughs> ดังเลยไอ้กล้อง โอเคหนึ่งสอง
ห้าวน้อย
นักเลงแนวจริงแล้ว
โอเค งาม งามงามเลยเขาไปใส่อ้ายด้วย
ไปหาตีคนหมูแรง
เจ้าอายุจักปีละเออรุ่นน้องเคยเห็นอยู่ คุณคุณ <laughs> หายอยู่
ตกเลย
มาไหมมา
นุ่ม
บ่ต้องอายสิอายหยัง
มาพี่
เออ
ไอ้
อ่ะสิถ่ายรวมมาเลยไหน
ถ่ายรวมมาพี่
เออไปไหมถ่ายน้องเนาะสาวขวัญขวัญเดอร์ว่ามื้อนี้เสิร์ชพิเศษ <laughs> มื้อนั้นใส่ชุดลาวจือมามาหาแฟนบ่อยู่นี่เนาะจุดนัดพบ
ที่พึ่งดาด
เออจุดนัดพบวัยรุ่นอ่ะยืนยืนยืนน้ำน้องเลยเจ้า <laughs> เจ้าสูงให้ไปอยู่สูงเนาะ
นักเลงนักเลง
เฮียนรุ่นเดียวกันเอาเฮียนรุ่นเดียว <laughs> โอเค โอเคหนึ่งสองสาม อืมงามไอ้ปรับกล้องกันแป๊บหนึงโอเค โอเคหนึ่งสองยิ้มยิ้มยิ้ม เออ โอเค เลื่อนซ้ำมันแล้วเนาะแบบ <laughs> เลื่อนลำดับเลย <laughs> โอเคหนึ่งสอง แน่เจอสาวอัน อ่ากรุงเทพมาจอยมาเนี่ย
อีกอีกอีก
อีกวะ
จะเบิ้งกับข้าวถามหาเลย
หนึ่งสอง โอ้ ตอนอิดมุ้ยผู้ใดมักปากเนาะไอ้เบิ่งโอ้บ่มักปากแล้วแต่ละคน <laughs> หลังหลังหลังจากสองสามนาทีผ่านไป
สวัสดี
<laughs> ได้ถ่ายปะ
ไม่
พอถ่ายเลย
ไปใส่
ไป
กินสินดานะกินสินดาอยู่ไส
ส่วนนี้
กินสินดาอยู่ไส
อยู่บ้านโนน
ป้าไปกินไกลเถอะ
บ่มีอยู่บ้านโน่นค่ะ บ่มี
ไปหยัง
มันไปหัดตัวเขา
อะไรมีก็ได้มีเงิน
เออ เนาะคือบ่กินอยู่บ้านดงมีหวะ
สวัสดีค่ะ
ไปหาเห็ดไป
ไปหาเห็ดแล้ววะ ถ้าเอาเมื่อบ่ แต่ละคนนี่แหละ
เมื่อหาหนึ่งถังหนัง กันเฮาบ่ได้หนึ่ง
ถ่ายจะครัวไปขึ้นมาถ่ายจะครัวนำหน่อยหน่อย
ต้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเก่าคนเก่าคนดัง
หลังหลังจากที่อัน อัพคลิปลงมีผู้แชทหาอยู่บ่
มีอันนะเข้ากะแบบห้างานให้แบบเข้าหางานให้ว่าเออเงินเดือนเจ้านายเก่าหัดเท่านั้นเท่านี้ว่าซั่น
อืม
แต่สนใจบ่อยู่ในมุกดาหารแบบนี้
โอ้สนใจบ่เจ้า <laughs> กะคิดพิจารณาก่อนวะ
แม่น
เออ มีหลายคนอยู่นะ
ประมาณสองสามคนนี่แหละครับมีแต่คนไทยดอกที่ส่วนหลาย
เออ
มีแต่คนไทย
คนไทยหางานเพราะเฮาบอกเป็นคนไทยเลยคนไทยแบบเออ บ่มีคนมาจีบวะ
มีแต่ก็ถามว่าสื่อหยังไงกะ อันบ่อยากมาเที่ยวไทยบ่ประมาณนี้หั่นนะ
เออ
แต่ว่าอยากไปอยู่มันติดที่ว่าเงินนี่แหละ
<laughs> แม่นแม่น เออ ไปกินอันซินดาด้วยนี่ฮะเออไปกินแต่เบนเถอะ ฮะ
หมูยังบ่มาจักบ่
เออ
สิมา
ไปเดี๋ยวนะ
สิไปเลย
ขอบใจด้วย รุ่นน้องอะเนาะนี่เนาะ น้องกันนะ เออ
คนนั่งใหญ่นี่แหละ
เออมาเจ็ดไปนี่ เออคือยังน้อยอยู่เนาะ <laughs> หนึ่งสองอืม
สาวผู้สาวขายปิ้งไก่
งาม
สาวปิ้ง
อ่า พอส่งทาง Messenger มันมั่วหั่นนะ
ทางแอปมันแจ้ง
เออทาง WhatsApp แล้วมันสิแจ้งแน่หน่อยหนึ่งฉะนั้น
เอาเบอร์เจ้าให้เนี่ยสาวนุ่มเห็นว่ามี
นี่เบอร์นั้นนุ่ม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีแต่ส่งเบอร์มาแล้วอ้ายส่งรูปให้
เบอร์
เจ็บอ่ะ
เฮาบ่ได้อยู่
เอาไป
เอาลิ้นมาทุกอย่าง
แม่นบ่ไปเล่นแม่นบ่
พื้นที่บ่มี
เออ เออเป็นตามมันโด เป็นนา
บุกป่าอเมซอน
เป็นตลาดจริงๆ
ระวังพลาดเด้น้องๆเอ้ย
ฮะ
ฮะอีหยัง TikTok อีหยัง
เนี่ย
เนาะท่านผู้ชม <laughs> เนาะท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายเฮาก็อยู่นำน้องคือเก่าเนาะน้องลอยเพราะว่าสองคนเมื่อแล้วเนาะสี่คนมานำกันก็เมื่อหมดแล้วเนาะเฮาก็เออเดี๋ยวสิฝากเบอร์ติดต่อเนาะสนใจผู้ใด คือสิบ่ติดนะเฮาจีบนี่เนาะเฮาก็มีแต่ถ่ายรูปให้น้องๆซื่อเนาะนั่นลอย
คนงาม
อืมคนงาม
นักเลง
<laughs> ข้างล่างนี่ก็น้องเนาะ <laughs> นี่เนาะคนโสดสองพันสิบแปด <laughs> จำได้บ่จำได้บ่ <laughs> โอเคเนาะสุดท้ายนี่เนาะทุกคนเขาเมื่อคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่อง Lifestyle ของเราบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ จุ๊บ
โซเดอร์
จุ๊บเด้อ